I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โจเอลมาติปส่งข้อความถึงเจอร์เก้นคล็อปป์ยืนยันว่าเขาจะไม่บาดเจ็บอีกแล้วและจะพยายามอยู่ช่วยทีมจนจบฤดูกาลนี้ให้ได้ โจเอลมาติปนะครับกองหลังความหวังสุดท้ายของทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาส่งข้อความถึงเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของเขาว่า เขามีความมั่นใจว่าฤดูกาลนี้ตัวเขาเองนั้นมีร่างกายที่ดีเยี่ยมและน่าจะอยู่ช่วยทีมได้จนจบฤดูกาลโดยไม่มีอาการบาดเจ็บ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับตัวของมาติปเองได้รับบาดเจ็บมาโดยตลอดจนแทบไม่ลงสนามให้กับต้นสังกัดเป็นเวลานาน โดยในฤดูกาลนี้นะครับโจเอลมาติปเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวแคเมรูนลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว 5 นัดและจากการลงสนาม 5 นัดนี้ก็คือการลงสนามนับเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดเท่าที่ตัวเขาทำได้เลยก็ว่าได้ โดยครั้งล่าสุดที่เขาลงสนามด้วยกัน 5 นัดเกิดขึ้นในเดือนกันยายนในปี 2019 จากนั้นเขาก็ได้บาดเจ็บยาวนานกว่า 12 เดือนและเพิ่งกลับมาลงสนามได้เมื่อช่วงเปิดฤดูกาลในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บอีกครั้งในเกมพบกับเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คเมื่อช่วงเดือนตุลาคมและหายจากทีมไปอีกเดือนเต็มๆนะครับ และแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บเป็นระยะเวลานานแต่เมื่อเขากลับมาลงสนามได้อีกครั้งส่วนมากแล้วเขาก็จะมีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจโดยทันทีโดยไม่ต้องรอปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมให้เสียเวลา ตอนนี้โจมาติปนะครับก็มีอายุ 29 ปีแล้วและสัญญาของเขาเหลืออยู่กับทีมจนถึงปี 2024 ซึ่งนั่นทำให้เขายังมีอนาคตที่ดีกับสโมสรแห่งนี้ ซึ่งนั่นทำให้มาติปมั่นใจและส่งข้อความหาถึงเจอร์เก้นคล็อปป์ว่าเขาพร้อมที่จะกลับมาลงสนามด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งแล้ว และการกลับมาฟิตแบบเต็มที่ในครั้งนี้น่าจะทำให้เขาไม่พบกับอาการบาดเจ็บและอยู่ช่วยทีมได้จนจบฤดูกาล และการประสานงานระหว่างมาติปกับฟาบินโญ่กองกลางตัวรับ ที่ลงมาคู่กันร่วมกันนั้นกำลังทำผลงานที่ดีให้กับทีม และยังมีนัทฟิลิปและลิสวิลเลียมเป็น2นักเตะอายุน้อยที่คอยเป็นกำลังสำรองให้กับพวกเขาและสามารถลงสนามแทนที่ได้ทุกเมื่อและในตอนนี้มาติปก็มั่นใจว่าเขามีสภาพร่างกายที่ใกล้เคียงกับฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ที่ตอนนั้นเขาเล่นคู่กับเวอร์กิล ฟานไดค์ในช่วงท้ายของฤดูกาลที่เขาพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองได้สำเร็จ ซึ่งมันก็มั่นใจว่าตอนนี้ผมกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มที่แล้วตอนนี้ผมรู้สึกถึงร่างกายที่ดีมากๆและกำลังตั้งหน้าตั้งตารอที่จะลงเล่นเกมมากมายในฤดูกาลนี้ ตอนนี้ทางสตาฟโค้ชและทีมแพทย์กำลังพยายามช่วยเหลือผมอย่างเต็มที่บางครั้งคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่มีอิทธิพลอะไรมากนักกับทีม แต่มันไม่ใช่เราผมและทีมงานกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองกลับมาเป็นนักเตะที่ฟิตสมบูรณ์ที่สุด และเมื่อเดือนที่แล้วผู้จัดการทีมก็แสดงความยินดีกับผมที่ได้ลงสนามให้กับทีมครบ 118 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากชอลเก้ 04 แบบฟรีค่าตัวเมื่อ 4 ปีที่แล้ว โดยบอสบอกกับผมว่าผมกำลังมีช่วงอายุที่เหมาะสมในการเล่นฟุตบอลและตั้งแต่ที่คุณย้ายมาร่วมทีมฟอร์มการเล่นในตอนนี้ของคุณคือดีที่สุดแล้ว ก่อนหน้านั้นคุณก็เป็นผู้เล่นที่น่าเหลือเชื่อ แต่ตอนนี้คุณมีอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากกว่านั้น ด้วยคำชมและผมก็อยากให้คุณมีร่างกายที่ฟิตแบบนี้ไปนานๆเจอมาติฟเล่าเรื่องราวทั้งหมดในหนังสือโปรแกรมการแข่งขัน Match Day ของลิเวอร์พูลซึ่งจะแจกจ่ายในเกมพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันอาทิตย์นี้นะฮะ สื่อดังช้าเจอร์เก้นคล็อปเลิกไว้ใจอาเดรียนตั้งแต่เกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันหลังทำผิดพลาดบ่อยครั้งและพร้อมดันเคลเลเฮอร์ขึ้นมาเป็นมือสองทันทีอาจจะเป็นข่าวที่ตกที่นั่งลำบากเสียแล้วสำหรับอาเดรียนในประตูมือสองของลิเวอร์พูลหลังจากที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้ 1-0 นั้นนะครับทั้งที่ก่อนหน้าก็มีข่าวออกมาว่าอาริชอนเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บและตัวเขาก็เป็นผู้รักษาประตูมือสองของทีมจะต้องได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาแทนอาริสันเบเกอร์นั้นแต่สถานการณ์นั้นกลับไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อทางเจอร์เก้นคล็อปได้ตัดสินใจเลือกใช้งานเคลเลเฮอร์ลงสนามเป็นนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบพลิกโผและสร้างความประหลาดใจให้กับคนทั่วโลกโดยล่าสุดสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวในครั้งนี้ว่า ในตอนนี้รู้สึกแล้วว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูซึ่งคาดการณ์กันว่าเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเปลี่ยนบทบาทผู้รักษาประตูมือสองให้ตกเป็นของเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูชาวไอริชและให้ทางอาเรียนกลายเป็นผู้รักษาประตูมือ3ของทีมแทนโดยสาเหตุน่าจะมาจากการที่อาเดรียนยังมีฟอร์มการเล่นที่ไม่แน่นอนโดยเฉพาะเกมเมอร์ซี่ไซด์เดร์บี้แมตช์ที่พบกับเอเวอร์ตันในช่วงเดือนตุลาคมเกมนี้ลิเวอร์พูลเสียไปถึง2ลูกในเกมนี้และส่วนหนึ่งก็มาจากการตัดสินใจอันผิดพลาดของอาเดรียนรวมไปถึงเกมที่พ่ายแพ้แบบน่าอับอาย 7-2 ให้กับทีมอาร์เซนอลวิลล่าและความผิดพลาดในแอนฟิลด์ต่ออาร์เลนโกมาเรตเดือนมีนาคมจนเป็นเหตุทำให้ทีมตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งทั้งหมดนี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้อาเดรียนอาจจะไม่ลงเฝ้าเสาให้กับทีมลิเวอร์พูลไปอีกนาน โดยคาดการณ์กันว่าอาริสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนน่าจะฟื้นตัวกลับมาช่วยทีมได้ทันในเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับทีมหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่แอนฟิลด์ซึ่งผู้รักษาประตูสำรองจะได้ลงทำหน้าที่แทนในเกมนี้น่าจะเป็นเคลเลเฮอร์ที่จะได้โอกาสลงเล่นต่อไปอีกนัดหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมกลางสัปดาห์และอาจจะยาวไปถึงช่วงกลางเดือนธันวาคมในเกมที่พบกับฟูลแลมอีกด้วย โดยอันที่จริงแล้วนะครับในช่วงต้นฤดูกาลอาเดรียนก็เคยเป็นความหวังของเหล่าบรรดากองเชียร์ลิเวอร์พูลทั่วโลกเพราะผลงานก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้แย่อะไรและเจอร์เก้นคล็อปก็ให้โอกาสเขามาโดยตลอดโดยฤดูกาลนี้นะครับอาเดรียนลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วถึง8เกมในทุกรายการแบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก5เกมและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก3เกมซึ่งผิดกับเคลเลเฮอร์ที่เพิ่งถูกส่งลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไปเพียงแค่4เกมเท่านั้นและทั้งหมดนั้นก็เป็นเกมในบอลถ้วยลีกคัพหรือฟุตบอลถ้วยเล็กภายในประเทศก่อนที่จะได้โอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมใหญ่ๆอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเขาก็กำลังจะได้โอกาสเปิดตัวในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของชีวิตของเขาในเกมพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้ และจากการวิเคราะห์ของนักข่าวมองว่าอาเดรียนนั้นทำผิดพลาดมากจนเกินไปและไม่อยู่ในฟอร์มที่น่าไว้ใจได้ในช่วงการฝึกซ้อมและการลงสนามที่ผ่านๆมาซึ่งแตกต่างจากเคลเลเฮอร์ที่ทำผลงานในช่วงฝึกซ้อมได้ดีมากและสามารถคว้าโอกาสด้วยการแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมได้ในทันทีทั้งๆที่เพิ่งลงสนามในเกมใหญ่เป็นครั้งแรกนั่นจึงเป็นสาเหตุหลักที่เจอร์เก้นคล็อปป์เลือกที่จะดันเคลเลเฮอร์ขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือสองของทีมในฤดูกาลนี้นะฮะ เทรนต์รับตำนานแมนยูเอเวอร์ตันแรงบันดาลใจชอบลูกหนัง แรงบันดาลใจ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเปิดใจหนึ่งในไอดอลที่เป็นแรงบันดาลใจที่ชื่นชอบฟุตบอลนั่นก็คือเวนรูนี่เพราะเวนรูนี่เป็นนักเตะที่เก่งมากๆสมัยแจ้งเกิดกับเอเวอร์ตันแต่สำหรับแข้งในดวงใจที่ไม่มีใครแทนที่ได้นั่นก็คือสตีเวนจูราร์ดหนึ่งเดียวคนนี้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับคุณแบ็กจอมอาซิกของลิเวอร์พูลยอมรับสมัยวัยเยาว์หนึ่งในนักเตะที่เป็นแรงบันดาลใจให้ชื่นชอบฟุตบอลนั่นก็คือเวนรูนี่กองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษแต่สำหรับขวัญใจตลอดกาลก็คือสตีเวนจูราร์ดอดีตกัปตันทีมหงส์แดงเท่านั้น แบ็คขวาในวัย 22 ปีนะครับเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บและเตรียมลงสนามช่วยต้นสังกัดในการรับมือกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ที่สนามแอนฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคมนี้ซึ่งจะเป็นแมตช์แรกนับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ทำให้แฟนบอลได้เข้าชมเกมในสนามจำนวนเพียง 2,000 ราย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเปิดใจถึงนักเตะหลายคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาชอบฟุตบอลซึ่งในนั้นก็มียอดดาวยิงทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันคู่ต่อกรร่วมเมืองของเดอะเรดด้วย ผมจำได้ดีตอนที่ผมเติบโตขึ้นมาผมเป็นแฟนบอลตัวยงเวนรูนี่แน่นอนว่าเขาเป็นเด็กท้องถิ่นแต่เขาก็เป็นนักเตะที่น่าตื่นเต้นจริงๆผมอายุได้ 5 หรือ 6 ขวบตอนที่เขาก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เอเวอร์ตันเขาทำงานได้อย่างสุดยอดจริงๆอย่างประตูที่ยิงใส่อาร์เซนอลผมยังจดจำได้ว่ามักจะดูเทอร์ริงรีเล่นด้วยแม่ของผมมักจะพูดเสมอว่าผมควรหัดดูพวก Match of the Day เยอะๆจากการดูวิดีโอแมตช์เก่าๆตั้งแต่ช่วงยุค 70 80 90 นอกจากนี้เจ้าหนูเทรนต์ยังเปิดใจถึงฮีโร่ในดวงใจหนึ่งเดียวของเขาคนนั้นก็คือสตีเวนจูราร์ดเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของผมตอนที่ผมเติบโตขึ้นมาผมอยากเป็นเหมือนเขาไม่มีใครอื่นทั้งสิ้นผมอยากใช้ชีวิตอย่างที่เขาเป็นผมอยากเล่นอย่างที่เขาเล่นผมอยากเตะบอลแบบเขา ผมเดินไปตามถนนและผมก็มองเห็นขวดเปล่าผมจะวิ่งเข้าใส่และจะเตะเต็มแรงพร้อมตะโกนว่าเจอราร์ด บอกตามตรงเลยนะครับผมคิดว่าเด็กๆจำนวนมากในเมืองนี้ก็อยากจะทำแบบนี้เหมือนกันฟูลแบ็กจอมบุกทีมชาติอังกฤษกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 ธันวาคมนะครับจาก The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้
My head is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to drown.
I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.